เฮ้ยเดี๋ยวมันยางแอร์มันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะมันเย็น <laughs> ยางในของแอร์นี่มันเย็นดี
เอาขนมแม่มา
สบายดีทุกๆคนเหมือนเราค่ะจะพาทุกคนมาย่างห้างเนาะแล้วก็จะมาส่งของให้ลูกค้าเนาะแล้วมาเคอรี่เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายบรรยากาศในห้างให้เบิ่งเนาะก็จะเป็นครั้งแรกเนาะบ่ค่อยได้ถ่ายเนาะที่มองลาลัดอยู่เนาะนี่ก็จะเป็นบ้านแถวที่เขาอ่าที่อ่ารัฐบาลเพิ่นเฮ็ดให้ใหม่เนาะอันนี้ก็จะเป็นบ้านแถวพู้นเนาะทางนั้นก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเอิ้นคลองลาดพร้าวเนาะอันนี้ลัดก็อยู่คนละฝั่งเนาะอยู่ตรงข้ามลัดอยู่อ่าฝั่งโลตัสเนาะลัดมาส่งของให้ลูกค้าเนาะก็เลยมา ก็เลยมาถ่ายวิวบรรยากาศให้เบิ่งนิดๆเนาะ อันนี้ตอนนี้ก็จะเริ่มมืดพ้นมา อันนี้ก็จะเป็นสะพานเนาะหมองสะพานเด้อ
เอารถรถ
ตอนนี้เรากำลังย่างไปเนาะทุกคนกำลังย่างไปโลตัสก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะทุกคน สวยนะเนี่ย นี่นี่
เอาเลนไทยที่ได้สอบ
นี่ ร้อยยี่สิบบาท เสื้อผ้าได้ขนาด นี่ไงเจที่ค่อยบอกเจ้าโอ้เห็นป่ะ
อ๋อ ก็สวยดีเนาะ
สวย นี่ไง
เออจะไม่เอาอะไร ไม่หวานเลย
อันนี้ก็จะเป็นภายนอกโลตัสเนาะทุกคนประมาณนี้ มีแต่ของกินแล้วก็เสื้อผ้าขายเนาะ
ไม่แชร์
พาทุกคนเขาอ่า เขาในห้างเนาะ ตอนนี้เรากำลังนี่เนาะ ของที่เราไปส่งลูกค้าคือดีก็จะอยู่หมองนั้น เดี๋ยวเราก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เข้าห้างค่อยเจอกันเด้อพี่น้องอ้าวอันนั้นอยู่ไส
แม่งก็ต้องแต่แต่พลาสติกดำๆเขียวๆ
เข็นเจ้าอยู่ไสเนี่ย
ซื้อขวดน้ำไหม
อันนี้ก็จะเป็นในบริเวณเนาะก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้มาถ่ายแบบนี้ เพราะว่าบ่ได้ค่อยได้มาเนาะเราไปส่งของมาเมื่อกี้นี่นี่เนาะของที่เราซื้อเรามาซื้อทุกเดือนแต่เราบ่เคยมามีแต่เอื้อยเรามา <laughs> เราบ่เคยมา อันนี้เราก็จะเข็น
เขียนแถว
เราไปส่งของเมื่อกี้นี่ก็เมื่อยๆเนาะเพราะว่า
นี่ไง
เพราะว่าเราเขียนบ่ได้เนาะทุกคนวันนี้มันก็เลยยากเนาะวันนี้ลูกค้าเขาก็หลายเนาะ ก็เลยกำลังได้เข้ามาห้าง อันนี้ก็จะเป็นเอื้อยเราเอง
ดิวต้องกินแน่เลยว่ะ
ครั้งแรกเนาะที่เราสิมาถ่ายในห้างแบบนี้ บ่ค่อยได้มาถ่ายเนาะเพราะว่าเราบ่ค่อยได้ย่างเป็นคนที่บ่ค่อยได้ย่างห้างเลยแหละ
ห้าสิบบาทเหรอ
เพิ่นสิซื้อของส่งมาให้แม่อีกแล้ว พี่น้องสิซื้อส่งของมาให้อีแม่อีกแล้ว ลายก็เมื่อยหลายเนาะ <laughs> เมื่อยอีหลีดอก ไปยืน มันยากเนาะลายก็เขียนเขียนภาษาไทยก็พอได้อยู่แต่ว่ามันก็ไหลนิดๆหน่อยๆตอนนี้เราก็อยู่ใน <laughs> ถ้า เอ้ ได้มาย่างแอร์มันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะมันเย็น <laughs> ย่างในห้องแอร์นี่มันเย็นดี
เอาขนมแม่มั้ยปันโอ
เราก็สิซื้อส่งของกลับบ้านเนาะ
นี่ไงลูกอมเลือกได้หลายรสด้วย
เดี๋ยวลูกอม <laughs> ลูกอมเมื่อให้เด็กหน่อยเขียวแมงโลด
นี่ของหนูก็เลือกให้หลานเลย ยี่สิบเอ็ดบาทเอ้าเหลือแค่เดียวเหรอ
ลูก
ว้าคือสวยเลยบ้านี้ไม่รสนี้โคก้าเออ
นี่เนาะเราก็ แนวเราสิฝากเมื่อบาทก็ประมาณนี้ เอาเมื่อต่างไปบ้านได้เนาะแบบนี้ <laughs> ซ้ำสิเลือกกิน ตอนนี้ก็นั่งเลือกใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้เป็นของเล็กน้อยมักฟันโอ มันก็จะเป็นพวกหนำอันนี้เป็นโลตัสวังหินเนาะหลายคนก็คือสิฮู้อยู่ดอกเนาะอันนี้จะเป็นโลตัสวังหินเนาะ บ่ค่อยได้ถ่ายเลยแหละแล้วก็ถ่ายบรรยากาศข้างนอกนิดนึงเนาะฟังหมองลัดอยู่น่ะ
คุยแล้วที่มันฟังไม่ไหน
เป็นโลตัสวังหิน
อ่ามันก็จะบอกเลย
เป็นอ่าของลาดพร้าวเนาะเออ
ให้เยอะๆกันเลย
อันนี้เราก็จะซื้อของไปบายบ้านเนาะตุนไว้
ยี่สิบห้าบาท
บ่มีพวกน้ำยามีแฟบมี เป็นพวกนี้ มีแชมพูแชมพูสบู่แป้งเนาะ
ต้องกินหมัก
หลายอย่างหลายอย่างเลย ครีมทาผอกทาผิวน้ำยาล้างห้องนอนห้องน้ำเนาะ ของเราเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะทุกคน
นั่นช็อกโกแลต
เอาไปขึ้นรถเดี๋ยวว่ามันสิได้ส่ำใด <laughs> นี่เนาะเราก็จะถ่ายอู้ของกินได้พี่น้องเอ้ยเอาไปไว้บ้านเฮาเด้เนาะแนวนี้ ซ้ำสิกิน คันมีจริงๆก็คือสิบ่กินหรอก เพราะว่าเป็นคน
ยังเมื่อวานเท่าที่มันสีเดืออยู่ในสัตว์แทน
แต่ว่าคันบ้านบ้านเฮานี่ก็ เป็นเย็นโปร
นี่ไงขนม
แต่ว่าจะบ่ซื้อแบบนี้เจ้าว่า ซื้อมาให้แม่จะกิน
ของให้แม่ผู้เดียวเลยนี่
นะสิได้ส่งของก่อนนะพี่น้องเอ้ยบ่ฮอดสิ้นเดือนดอกฟ้าว
แต่ของอีแม่พ่อของอีแม่
ของอีแม่มาม่าถุงหนึ่งกับโอวัลตินถุงหนึ่ง <laughs> กินนี่ว่าไทยเบิดซ้ำอยู่บ้านนะ ส่งใส่น้ำ <laughs> ส่งใส่น้ำกินน้ำเปล่านี่ เอารสแคนตาลูป อะไร
อันนี้รสอะไรวะ
โอ้
อ่านรส
สะออนเนาะเอาเมื่อให้เด็กหน่อยอยู่บ้านกินเด้ ยกเมื่อ อันนี้
ไม่เดียวนะมันเกะกากล้อง อะไรนิดเดียว
นี่ เกลือไปกระซื้ออันนี้ซื้อเมื่อให้แม่ ซื้อเมื่อให้แม่ ป้าเส้นนี่น้องจะมากิน น้องสาวหลามากิน ทาโร่
อ้าวแล้วเป็นแบบถุงยาวๆไม่มีเหรอวะเจ๊
นี่คือห้างโลตัสวังหินนะจ้าทุกคน อีหยัง อันนี้จะเป็น
แล้วนะอีกโลนึงของใครเนี่ย
เอ้า
ให้เจ๊ใจ ว่าแยกกล้อง
เคี่ยเขาสั่งอีแม่ก็เอาเคี่ยเออ
อะไร อันนี้มันซื้อหนึ่งแถมซื้อสองแถมหนึ่งแบบอ่านอยู่
เออ
ทีเดียวแล้ว เอาเครื่องคั่วมึงเอาเหรอวะเย็น
อันนี้เป็นบริเวณในห้าง เฮาก็พากันเลาะซื้อของเนาะตามบ่าสามสามเอ่ยเนาะ สุพัดซื้อต้องเขาสุพัดซื้อต้องเขานี่เนี่ยมันไปทางไหน เต็มนะพี่น้องเนี่ย
ซื้อแม่ก็กี้ก่อนถุงหนึ่ง
ไอ้น้องใส่ ใส่ใส่เอ็ม
สวยดีเลยล่ะ
โอ้ของกินหลากหลายแฮงอันนี้ก็ซื้อซื้อเมื่อยแม่อีกแล้ว
อีแม่ถุงหนึ่ง อันนี้ให้เด็กน้อย
น้องเงินเฮาจัดไป
ต้องซื้อยังไงแม่เนี่ยเบอร์รี่แล้วล่ะ อันนี้มาซักฟังเบอร์รี่ ไม่สิกินเลย
เมื่อเราซื้อเสร็จ เจนาเรื่องกว่าเก่า อันนี้ของเรา ย่างอีกตัวนั้นเนาะตัวนั้นเป็นของเฮาสิเฮาสิเอาเมื่อให้แม่ตัวนั้น ตอนนี้ฝนก็สิตก ตกแล้วพี่น้อง แล้ว